โอเคครับ วันนี้จะมาทำ challenge เกี่ยวกับ ขับรถตัวนี้นะครับ เข้าอุทยานเขาใหญ่เขาจะให้เราขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เขาจะอนุญาตให้เราขึ้นได้ไหมนะครับ กับ Exciter กับพ่วงท้ายจะเป็นยังไงบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ โอเคปะ1 วันในเขาอุทยาน เขาใหญ่จะเป็นยังไงไปดูกัน
ถ้าจะพูดถึงอุทยานแห่งชาติในประเทศไทย อุทยานที่ผมเคยไปแล้วก็ประทับใจ แล้วไปทุกครั้งก็ไม่เคยผิดหวัง ก็จะไม่พ้น ที่นี่ครับ อุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งนครนายกนะครับ เรากำลังเดินทางไปเขาใหญ่นะครับ เพื่อไปเที่ยวน้ำตกเหวนรก และ น้ำตกเหวสวัสดิ์ ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบน ก็แวะไปเติมน้ำมันที่จังหวัดปราจีนบุรี ที่ปตท. แล้วก็ย้อนกลับมาที่ เขาใหญ่นะครับ ครั้งนี้เราจะทำ challenge เกี่ยวกับเอาพ่วงท้ายขึ้น เขาใหญ่ จริงๆก็รู้คำตอบอยู่แล้วว่าจะได้หรือไม่ได้ แค่ลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเราเอง ว่าคำตอบที่เราจะได้มานั้นจากพี่ๆเขา คืออะไร ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง กำลังจะเข้าด่าน ขึ้นเขาใหญ่นะครับ ฝั่งนครนายก
มันเข้า
ชิดซ้ายพ่วงขึ้นไม่ได้นะครับ
ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ยังไงเนาะ ขึ้นไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
พ่วงก็ไม่ให้ขึ้น ถ้าจะขึ้นต้องถอดพ่วงไว้ ฝากไว้
โอเคครับผม
จริงๆเราก็รู้คำตอบอยู่ว่ามันไม่สามารถที่จะเอาพ่วงท้ายขึ้นได้ เราเองแค่อยากมาทำ challenge เฉยๆ แต่สิ่งที่มันทำให้ผมค้างคาใจ เพราะว่าผมเองเดินทางเข้าสู่อุทยานต่างๆมากมาย ผมสามารถเอาพ่วงเข้าได้ แต่ทำไมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผมจึงไม่สามารถที่จะเอาพ่วงท้ายขึ้นเขาใหญ่ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ในนี้เลยนะครับ ผมก็ ไม่ ขัดขืนนะครับ ก็เมื่อมันเอาไปไม่ได้ผมก็ถอดพ่วงท้าย ไว้ปากทางเข้าเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ขี่ตัวที่เป็นมอเตอร์ไซค์เข้าไปเที่ยวในอุทยานเขาใหญ่ครับ ในช่วงที่ผมไปนะครับก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็รถติด ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่า ข้างหน้าผมนะครับก็มีต้นไม้ล้มนะครับก็เลยแบบทำให้รถติดยาวมาก ค่าเข้าอุทยานนะครับมอเตอร์ไซค์คันละ30 บาทนะครับ ผมเองอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมเองต้องมากลับมาที่เขาใหญ่ครั้งนี้ จริงๆมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะที่ผมได้มาเที่ยวที่เขาใหญ่ กับคนคนหนึ่ง มันทำให้ผมได้เจอในเรื่องราวที่ ตอนนั้นเรื่องราวที่แย่ และเรื่องราวที่ดี ในเวลาเดียวกัน เส้นทางทุกเส้นทางที่ผมเคยผ่านมา มันล้วนมีแต่ความทรงจำ ผมเองกลับมาที่นี่ก็เพื่อ ลองมาดูความรู้สึก กับความทรงจำที่ตัวเองเป็นอยู่นั้น มันคืออะไร ตอนนี้เราเดินทางจากปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งนครนายก ไปยังน้ำตกเหวนรกก่อนนะครับ สิ่งที่ผมไม่คาดคิดในครั้งนี้ ผมเองได้เจอน้องๆที่ติดตามผมมาในทาง TikTok หรือติดตามผมในทาง YouTube เหมือนกัน ผมรู้สึกดีใจทุกครั้ง ที่มีคนเข้ามาทักทายมีคนรู้จัก นั่นเป็นสิ่งที่ผม ดีใจมากๆเพราะอย่างน้อยๆการเดินทางคนเดียว เราเองก็ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเพราะว่ามีเพื่อนร่วมทางมากมายที่รอเราและพร้อมที่จะต้อนรับเราอยู่เสมอ ทุกครั้งที่ผมได้ออกเดินทางได้เจอริมทางที่สวยงาม และได้เจอบรรยากาศระหว่างทาง มันทำให้หัวใจของผมนั้นฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง น้ำตกเหวนรกนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากๆ และก็หาที่จอดรถค่อนข้างยากมากๆเลยครับ เพราะว่า ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ ทุกคน มาเที่ยวเขาใหญ่ค่อนข้าง เยอะมากๆนะครับ เยอะกว่าทุกปีที่ผมเคยมานะครับ
ทุกคนเรามีอะไรจะบอก เป็นไปตามที่คิดเลยว่าเข้าไม่ได้ ก็ยังสงสัย ยังสงสัยว่าทำไมพ่วงท้ายขึ้นมาไม่ได้ ใครมีความคิดเห็นอะไรช่วยคอมเมนต์หน่อย แต่ผมเองอะเดี๋ยวจะไปหาคำตอบว่าทำไมเขาไม่ให้เอาขึ้น ถ้ามันชันไปก็ไม่ได้ชันนะเขาใหญ่ ถ้ามันอะไรเงี้ยมันอาจจะขับขี่ลำบาก ที่ผมไปดอยอินทนนท์อะมันหนักกว่านี้คือความชันหนักกว่านี้ นะครับ โค้งก็เยอะนะข้อความชันค่อนข้างผมขับจนไอ้ฮีทผมขึ้นเลยฮีทความร้อนผมขึ้นเลยแต่นี่ ด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวผมไปถามพี่อุทยานว่าเขามีเหตุผลอะไรที่เขาไม่ให้ รถพ่วงขึ้นมาที่นี่โอเคเดี๋ยวไปหา โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไป น้ำตกเหวนรกนะครับนี่ บรรยากาศข้างทาง นี่คือสภาพหน้าที่ ก่อนจะลงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับสภาพตอนที่ขึ้นมาจะเป็นยังไง โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำตก เหวนรกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีแบบถ่ายภาพของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอะไรเงี้ย เราจะ ภาพมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากน้ำตก เหวนรกแล้ว สุดจริงๆ โอเคครับ ก็วันนี้ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วนะครับ ก็คือยังไม่เสร็จเลยที่เดียว นะครับ ก็คือ น้ำตกเหวสุวัตนะครับ โอเค ไป
เมื่อกี้นะครับ น้องๆที่ติดตามผมมาในทาง TikTok นะครับ เข้ามาทักทายนะครับ ผมก็ตกใจแล้วก็มีแอบเขินนิดหน่อยนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่อย่างน้อยๆ เราไปในสถานที่ต่างๆ ก็มีคนรู้จักเรา และก็มีคนคอยติดตามให้กำลังใจเราตลอดอยู่เลย ก็มีหลายครั้งนะครับที่ว่าบางคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าผมเจอพี่แล้วผมเข้าทักบีบแตรส่งทักทายแล้วเรียกพี่ทำไมพี่ไม่ตอบผมก็อยากตอบเหมือนพี่บอลนะครับเพราะว่าบางครั้งเราใช้สมาธิในการขับรถเพราะผมเองขับรถค่อนข้างเร็วนะครับค่อนข้างที่ต้องใช้สมาธิค่อนข้างมาก นะครับต้องมองซ้ายมองขวาหน้าหลังตัดสินใจตลอดทางอยู่ตลอดเลยว่าเราจะ ขับยังไงแซงยังไงทำยังไงให้ปลอดภัยกับเพื่อนร่วมทางของเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครเจอก็สามารถทักทายได้นะครับแต่อยากให้ทักทายแบบดีๆนะครับถ้าผมเห็นผมก็ จะทักทายกลับเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปยังน้ำตก เหวสุวัตนะครับจากน้ำตกเหวนรกก็ ประมาณ30กิโลนะครับ เราก็ขี่ไป ที่นั่นนะครับ ทางก็คดเคี้ยวนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุละมั้งที่ว่าทำไมเขาไม่ให้เอาพ่วงท้ายขึ้นมาอันนี้เราหาคำตอบด้วยตัวเราเองนะครับ มันอาจจะเคยมีอะไรที่ทำให้เกิดเหตุที่ว่า พ่วงท้ายมีเหตุเกิดขึ้นในระหว่างทางแล้วก็อาจจะทำให้รถติดอะไรหรือเปล่า อาจจะมีส่วนนะครับอันนี้อาจจะ จากที่ผมวิเคราะห์เองนะครับ การได้เดินทาง ด้วยตัวคนเดียว การได้เดินทางสู่ สิ่งที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราชอบ เราจะเห็นในสิ่งที่เราไม่คาดคิดอยู่ตลอดนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแก๊งน้องๆที่เขารู้จักผมนะครับเขาบอก เขาบีบแตรให้ เขาทักทาย ผมก็รู้สึกดีใจนะมารู้สึกดีใจก็ตอนที่ว่า มาได้อ่านคอมเมนต์นะครับเขาเห็นผมเขาทักทายผมนะครับ เห็นไหมผมจะแซงจะอะไรอ่ะมันจะต้องมองด้วยว่าเส้นไหนควรแซงได้เส้นทึบ เราจะรีบกลับมาให้ได้อะไรเงี้ยถ้าเราแซงไปอย่างเงี้ยเพราะมันอันตรายนะครับเพราะทางก็แคบด้วยนะครับ อะไรเป็นสิ่งที่ท้าทายให้ผมขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวตามจังหวัดต่างๆ เที่ยวตามอุทยานต่างๆ นี่คงจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าความสบายใจทุกครั้งที่ได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ ทุกครั้งที่อยู่บน แฮนด์มอเตอร์ไซค์ มันได้ปลดปล่อยในความเป็นตัวเองและได้เรียนรู้ตัวเองได้มากขึ้น และก็ทำให้เราได้เห็นโลกนี้ มันใหญ่ขึ้นนะครับและก็มันทำให้เราตัวเล็กลงนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตก เหวสุวัตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างล่างนะครับ ว่าน้ำตกจะสวยงามขนาดไหนนะครับ จะมีอะไรสวยๆรอเราอยู่ข้างล่างไหม เดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้ก็ไปแค่2น้ำตกนะครับ ไปดูกัน โอเคครับ วันนี้ก็จะขอจบทริปเขาใหญ่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ถ่าย เพราะว่า น้ำตกเหวสุวัตก็เมื่อกี้น้ำก็ไม่ค่อยมี ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ถ่าย ให้ดูนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ถ่าย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมนะครับ ในช่องของหลงทางมาเที่ยวนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเค บ๊ายบาย